ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่ที่สวนผักของเรานะคะ ที่อเมริกานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ อันนี้คือเราได้ได้หว่านพันธุ์พืชไปแล้วนะคะ แต่เขายังไม่ขึ้นนะคะ ดูแปลงผักนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือนันต้องเก็บก้อนหินออกนะคะ มันจะมีก้อนหินพวก ก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ ไม่รู้ว่าที่นี่มันเป็น ภูเขาหรืออะไรไม่รู้นะคะ เมื่อก่อนแต่ว่ามันมีก้อนหินเยอะมากเลยค่ะ ขนาดดินที่เราซื้อมาเอามาผสมแล้ว มัน เวลาเรารดน้ำไปแล้วมันก็มีก้อนหินขึ้นมาอีกเยอะมากเลยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ ของเรานะคะ อันนี้นันเก็บไปได้สองแถวแล้วนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูทางโน้นนะคะ มีเวลาเรารดน้ำก้อนหินขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเรา ไปเก็บกัน นี่ค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ปลูกทีไรก็ได้เก็บทุกทีเลยนะคะ เพื่อนๆเก็บทุกปีเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ เนี่ยค่ะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ มีก้อนหินเต็มไปหมดเลย แต่ สามแปลงนี้เก็บไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามแปลงนี้เก็บไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเก็บแปลงนี้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเก็บออกนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันจะมากดทับ ต้นพันธุ์พืชของเรานะคะ แต่ว่าเราเก็บเราก็ระวังนะคะ เก็บเฉพาะไอ้ที่มันโผล่ขึ้นมา เพราะว่า เรากลัวว่ามันจะไปโดน เอ่อ เมล็ดพืชหรือว่าต้นพืชที่เราปลูกนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้นะคะ อันนี้คือ มะเขือเทศนะคะ แปลงนี้นะคะ มะเขือเทศจะเยอะมากเลยนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวเราเก็บกัน ดูสิคะ ก็มีงานให้ทำไปพอแบบว่า ให้ค่ำมืดไปนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง มันจะมีโรคระบาดโควิด เราก็จะไปไหนมาไหนลำบากนะคะ เพื่อนๆ ไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหน เมื่อก่อนก็มี ลักกี้คอยมาวิ่งเล่นสนามด้วยนะคะ เพื่อนๆมาป่วน แต่ตอนนี้ก็เขาก็ไปสบายแล้ว ก็ทำใจนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า <sighs> ทำบุญมาแค่นี้จะได้อยู่ด้วยกันแค่นี้ก็ได้แต่ภาวนาให้เขาไป สู่สุคตินะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราก็ทยอยเก็บออกเก็บทุกปีนะคะเพื่อนๆเนี่ยปีก่อนปลูกก็แบบนี้นี่ เราก็สั่งดินเข้ามานะคะดินเนี่ย ดินนั้นๆนะคะ ก็มาผสมแล้วก็ไถพรวนนะคะเพื่อนๆมันก็ยังมีอีกนะคะเพื่อนๆโอเคเก็บไปเรื่อยๆค่ะ โอ้เยอะเลย เดี๋ยวเราไปเทกันในป่านะคะ อันนั้นก็จะเป็น greenhouse นะคะอันนั้นของลุงแดนเขานะคะแต่ถ้าเรา ทำ greenhouse ปลูกผักนะคะมันก็จะเจริญเติบโตไวนะคะเพื่อนๆเราก็จะเดินเข้าไปในป่านะคะ อันนี้ไม่ใช่ป่าอะไรนะคะเป็นที่ของเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันมีแต่ป่าแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะกวางก็เข้ามาทุกวันนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือ เก็บไปเมื่อวานนะคะเก็บไปสาม วันนี้ เก็บอีกดูสิคะ ก็หินสวยๆก็มีนะคะเพื่อนๆก้อนใหญ่ๆก็มีนะคะถ้าใครอยาก จะเอาไปตกแต่งสวนนะคะเพื่อนๆ ก็มาเอาได้นะคะ บริเวณรอบบ้านก็เยอะมากเลยต้องไปเดินเก็บอีกนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆกวางก็จะเข้ามานะคะนู้น ต้นโน้นนะคะที่เราก็จะไปถึงโน่นนะคะ ทั้งป่านี่เลยค่ะก็ไม่รู้จะ ทำอะไรกับมันนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ ก็จะเป็นหินก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ก็เต็มเลยนะคะบริเวณบ้าน เราต้องไปเดินเก็บออกนะคะเพื่อนๆถ้าไม่เก็บออกก็จะตัดหญ้า ไม่ได้นะคะรถตัดหญ้าก็จะตัดไม่ได้นะคะมันก็จะตีแล้วก็กระเด็น กระดอนนะคะเพื่อนๆอันตรายนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากสวนแล้วเราก็ต้อง ไปเก็บ บริเวณบ้านอีกนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเลยค่ะ คิดถึงลักกี้